สวัสดีครับ สวัสดีสวีดัสพ่อพี่น้องน้ำกะละกันครับผมสลับมื้อนี้อยู่กับทางด้านซุ้มไก่หนุ่มหมอลำซิ่งอีกแล้วเช่นเคยกันละกันครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกันละกันพี่น้องครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนำแน่เด้อพี่น้องพี่น้องเอ้ย โอ้ย สวัสดีครับผมมามาชมทางด้านครับ เจ้าเยียแรปเตอร์ครับ เยียแรปครับเยียสายแรปครับพี่น้อง เบิ่งความสวยความงามกันพี่น้องครับผม เยียแรปครับอีกหนึ่งตัวครับสวยๆครับตัวนี้ ช่วงนี้กำลังอ่าทำโครงสร้างครับอืมเฮ็ดโครงสร้างกันก่อนพี่น้องครับ ตอนนี้ประมาณ สองจุดสาม ครับแต่ว่ารอยสูงดีครับ มีรอยสูงอยู่พี่น้องครับอืมน่าจะไปได้อีกครับ ครับผม รอยสูงดีครับน่าจะไปได้อีกครับ เยี่ยไซแรปพี่น้องครับ โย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  โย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  <laughs> หูอีก มาชมกันพี่น้องครับผมน้องใหม่ครับน้องใหม่ สวยๆอีกหนึ่งตัวครับ เบิ่งต่อพี่น้องต่อขาแข็ง ต่อขาแข็งครับอืมต่อทรงดีครับอืมต่อทรงดี สวยงามอีกหนึ่งตัวครับ ยังเปรียวอยู่ยังเปรียวอยู่พี่น้อง บู๊โอกตั้งนี่นะครับ พม่าครับโอกตั้งหางสั้นพี่น้อง <laughs> หางสั้นจริงลิงอยู่วะ ว่ามันไกลแมวโหลดบาดนี้ <laughs> ขาแข้งครับพี่น้อง ขาแข้งครับ ฝากติดตามน้ำในกันแล้วกันพี่น้องครับผม หนุ่มรำซิ่งของแม่พี่น้องในช่วงเพียงเท่านี้กันแล้วกันครับขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม